ค่ะเพื่อนๆเห็นบ่น้อยค่ะพี่เห็นบ่เนาะจ้ะ เยอะแยะเลยค่ะ เยอะแยะเลยนะคะ เพื่อนเพื่อนพี่พี่ creator จ้ามึงดู บูพี่น้องจ้ากำลังเป็นลูกเล็ก ๆ เต็มเลยค่ะ เป็นลูกเล็ก ๆ พี่น้องเอ้ยมึงดูค่ะ ดอกตุ่มๆยังเหลือให้เห็นพี่น้องเห็นบ่ นี่คือดอกตูมเนาะค่ะ ดอกตูมเพิ่น แต่ว่าลูกเล็กหลายเหลือเกินพี่น้องเนาะค่ะ ลูกเล็ก ๆ เต็มเลยเอินเครือเนาะเป็นไม้เถาเนาะค่ะ เป็นไม้เถาวัลย์หรือว่าเป็นไม้ เลื้อยเนาะค่ะ พี่น้องเป็นไม้ สวัสดีสวัสดีค่ะ พี่น้องจ้าสวัสดีเสาร์วันเสาร์เนาะค่ะพี่น้องวันนี้วันเสาร์นะคะ เพื่อนเพื่อนๆจ้ามายายอ่อนสิพามาส้มสวนยายอ่อนยายอ่อนหมากเพิ่นหรือว่าลูกเพิ่นนี่พี่น้องเห็นปะเนาะค่ะงามเลยนะคะ เพื่อนเพื่อนๆจ้าเนาะค่ะ นี่ ยายอ่อนจะพามาดูอีกลูกนึงพี่น้องเห็นบ่ ก่อนสี่เดือนหกอยู่ดอกเนาะพี่น้องเนาะทีนี้เพิ่นก็ได้ขึ้นเครือขึ้นหยังแล้วพี่น้องเนาะค่ะ เป็นไม้นะคะเป็นไม้ชนิดไอ้ไอ้ เครือบ่พี่น้องเขาพี่น้องเขาเอิ้นภาษาไทยก็สิเอิ้นไอ้เสาวรสเนาะพี่น้องนี่ เป็นเสาวรสพี่น้องจ้านี่งามเลยค่ะ งามเลยเนาะค่ะนี่ เห็นบ่จ้าเห็นบ่จ้าให้หมากเพิ่นเนาะค่ะ ว่าเป็นเครือเนาะค่ะ เป็นเครือเป็นเครือไม้พี่น้องเป็นเครือ เป็นไม้เลื้อยพี่น้องเป็นไม้เลื้อยพันไม้เลื้อยเห็นบ่จ้า เห็นบ่เนาะพี่น้องเพิ่น โอนตนเอ็นเตียนเนาะค่ะจ้าเห็นบ่เนาะ <laughs> ยายอ่อนกะเหลี่ยมตาเนาะค่ะไอแสงแสงแดดสะท้อนมาพี่น้องจ้า เนี่ยลูกเล็ก ๆ เต็มเลยค่ะ ลูกเล็ก ๆ เต็มเลยนะเนาะค่ะต้องมองแต่งแมงเลยเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ห้อยมาโยงมาเยงเลยนี่เห็นไหมคะ เขาเรียกเสาวรสนะคะ ยายอ่อนพามาชม สวนหลังบ้านจ้ะเห็นบ่เนาะ <laughs> ยายอ่อนกะเหลี่ยมตาเนาะค่ะไอแสงแสงแดดสะท้อนมาพี่น้องจ้า เนี่ยลูกเล็ก ๆ เต็มเลยค่ะ ลูกเล็ก ๆ เต็มเลยนะคะนี่อีกลูกนึงพี่น้องจ้า อีกลูกนึงเนาะค่ะเยอะแยะเลยพี่น้องว่าเป็นหน่อยเด้อค่ะ มีต้นเดียวหรือว่าเครือเดียวเนาะพี่น้องเดี๋ยวยายอ่อนจะพามาดูฝั่งตอนนี้ว่าเป็นเครือเนาะค่ะ เป็นเครือเป็นเครือใหม่พี่น้องเป็นเครือ เป็นไม้เลื้อยพี่น้องเป็นไม้เลื้อยพันไม้เลื้อยเห็นบ่จ้ะ เห็นบ่เนาะพี่น้องเพิ่น โอนตนเอ็นเตียนเนาะค่ะเสาวรสพี่น้องจ้าเห็นเนาะค่ะนี่ยายอ่อนอาจจะบ่เห็นหุงเนาะค่ะนี่เห็นบ่สวยไหมคะสวยไหมคะพี่น้องจ้าเพื่อนๆจ้าเห็นบ่เนาะค่ะเนาะนี่ เป็นลูกของ เสาวรส สวัสดีสวัสดีค่ะพี่น้องจ้าสวัสดีเสาร์วันเสาร์เนาะค่ะพี่น้องวันนี้วันเสาร์นะคะ เพื่อนเพื่อนๆจ้ามายายอ่อนสิพามาส้มสวนยายอ่อนยายอ่อนเต็มเลยโอ้ยยายอ่อนสะอ่อนพี่น้องมึงเด้อมาหนาหักพี่น้อง ต้องมองแตงแมง ไม้เลื้อยเนาะค่ะพี่น้องไม้เลื้อยไม้เลื้อยนี่ยายอ่อนก็เว้าผิดเว้าถูกเนาะค่ะพี่น้องจ้าหนึ่งยายอ่อนใจเบิ่งนี่ค่ะ เป็นลูกเป็นหมากเป็นผลแล้วนะคะ ทุกคนนี่ค่ะเห็นไหมนี่พี่น้องจ้ากำลังเป็นลูกเล็ก ๆ เต็มเลยค่ะ เป็นลูกเล็กๆพี่น้องเอ้ยเพิ่งดูเลยเนาะค่ะพี่น้องจ้านี่ อันนี้ที่ไม่ใช่ไม่ใช่นะคะนี่ อันนี้เครือนี่ไม่ใช่นะคะ เป็นเป็นไม้ เป็นพืชไม้เอียงก็เขาเอิญ ไอ้พี่น้องเขาเอิญภาษาไทยก็สิเอิญไอ้เสาวรสเนาะพี่น้องนี่เป็นเสาวรสพี่น้องจ้านี่งามเลยค่ะ งามเลยเนาะค่ะนี่ เห็นบ่จ้าเห็นบ่จ้าให้หมากเพิ่นเนาะค่ะค่ะ ดอกตุ่มๆยังเหลือให้เห็นพี่น้องเห็นบ่ นี่คือดอกตูมเนาะค่ะ ดอกตูมเพิ่น แต่ว่าลูกเล็กหลายเหลือเกินพี่น้องเนาะค่ะ ลูกเล็กๆเต็มเลยค่ะ นี่อีกลูกนึงพี่น้องจ๋า อีกลูกนึงเนาะค่ะ เยอะแยะเลยพี่น้องว่าเป็นหน่อยเด้อค่ะ มีต้นเดียวหรือว่าเครือเดียวเนาะพี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวจะพามาดูฝั่งตอนนี้ไอ้ขายพันธุ์ใหม่พี่น้องเพิ่นก็เลยให้มาเป็นต้นเสาวรสที่ยายอ่อนอันทายให้เบิ่งรอบก่อนนะพี่น้องจ๋าเนาะค่ะ ไอ้ปลูกไว้พี่น้องปลูกไว้บางช่วงไอ้โอ้ยยายอ่อนประสบความสำเร็จแล้วพี่น้องยายอ่อนบ่เคยปลูกจักเทื่อเด้อค่ะนี่ไม่เคยปลูกสักทีพี่น้องเนาะค่ะเพิ่งปลูกเป็นครั้งแรกเนาะค่ะเพิ่งปลูกเป็นครั้งแรก อืมว่าเป็นเครือเนาะค่ะเป็นเครือเป็นเครือใหม่พี่น้องเป็นเครือ เป็นไม้เลื้อยพี่น้องเป็นไม้เลื้อยพันไม้เลื้อยเห็นบ่จ๊ะ เห็นบ่เนาะพี่น้องคน โอนตนเอ็นเตียนเนาะค่ะไม้เลื่อยเป็นไม้เลื่อย ต้นไม้เลื้อยเนาะค่ะเลื้อยไปเห็นพี่น้อง ประสบผลสำเร็จแล้วค่ะนี่คือลูกเพิ่นนะคะ ลูกเสาวรสพี่น้องเพีย โอนตนเอ็นเตียนค่ะ ดอกตุ่มๆยังเหลือให้เห็นพี่น้องเห็นบ่ นี่คือดอกตูมเนาะค่ะดอกตูมเพิ่น แต่ว่าลูกเล็กหลายเหลือเกินพี่น้องเนาะค่ะ ลูกเล็กๆเต็มเลย จ้ะเห็นบ่เนาะ <laughs> ยายอ่อนกระเหลี่ยมตาเนาะค่ะไอแสงแสงแดดสะท้อนมาพี่น้องจ้า เนี่ยลูกเล็กๆเต็มเลยค่ะ ลูกเล็กๆเต็มเลยนะเอินเครือเนาะเป็นไม้เถาเนาะค่ะเป็นไม้เถาวัลย์หรือว่าเป็นไม้เลื้อยเนาะค่ะพี่น้องเป็นไม้เอินเครือเนาะเป็นไม้เถาเนาะค่ะเป็นไม้เถาวัลย์หรือว่าเป็นไม้ เลื้อยเนาะค่ะพี่น้องเป็นไม้ เห็นบ่จ้าเห็นบ่จ้า ตองมอง ตองมองแตงแมงอยู่พี่น้อง พี่น้องเห็นบ่ค่ะ เห็นไหมคะนี่คือลูกเนาะค่ะตองมองแตงแมงเลยเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ห้อยมาโยงมาเยงเลยนี่เห็นไหมคะ เขาเรียกเสาวรสนะคะ ยายอ่อนพามาชมสวนหลังบ้านเป็นไม้ไม้เลื้อยเนาะค่ะพี่น้องเขาเอิ้นเป็นไม้เลื้อยบ้านอีสานบ้านเฮาก็สิ ก่อนสี่เดือนหกอยู่ดอกเนาะพี่น้องเนาะทีนี้เพิ่นก็ได้ขึ้นเครือขึ้นหยังแล้วพี่น้องเนาะค่ะเป็นไม้นะคะเป็นไม้ชนิดไอ้ไอ้ เครือบ่พี่น้องเขา ก่อนสี่เดือนหกอยู่ดอกเนาะพี่น้องเนาะทีนี้เพิ่นก็ได้ขึ้นเครือขึ้นหยังแล้วพี่น้องเนาะค่ะเป็นไม้นะคะเป็นไม้ชนิดไอ้ไอ้ เครือบ่พี่น้องเขา ไม้เลื้อยเนาะค่ะพี่น้องไม้เลื้อยไม้เลื้อยนี่ยายอ่อนก็เว้าผิดเว้าถูกเนาะค่ะพี่น้องจ้าหนึ่งยายอ่อนใจเบิ่งนี่ค่ะ เป็นลูกเป็นหมากเป็นผลแล้วนะคะ ทุกคนนี่ค่ะเห็นบ่เต็มเลยโอ้ยยายอ่อนสะอ่อนพี่น้องมึงเด้อมาหนาหักพี่น้อง ต้องมองแตงแมงหมากเพิ่นหรือว่าลูกเพิ่นนี่พี่น้องเห็นบ่เนาะค่ะงามเลยนะคะ เพื่อนๆจ้าเนาะค่ะ นี่ ยายอ่อนจะพามาดูอีกลูกนึงพี่น้องเห็นบ่ว่าเป็นเครือเนาะค่ะเป็นเครือเป็นเครือใหม่พี่น้องเป็นเครือ เป็นไม้เลื้อยพี่น้องเป็นไม้เลื้อยพันไม้เลื้อยเห็นบ่จ้ะ เห็นบ่เนาะพี่น้องคน โอนตนเอ็นเตียนเนาะค่ะว่าเป็นเครือเนาะค่ะเป็นเครือเป็นเครือใหม่พี่น้องเป็นเครือ เป็นไม้เลื้อยพี่น้องเป็นไม้เลื้อยพันไม้เลื้อยเห็นบ่จ้ะ เห็นบ่เนาะพี่น้องคน โอนตนเอ็นเตียนเนาะค่ะเห็นไหมจ้าเห็นไหมจ้าเพื่อนเพื่อนจ้าเนาะค่ะนี่ นะคะลูกบักงามเลยพี่น้องค่ะนี่อีกลูกนึงพี่น้องจ้า อีกลูกนึงเนาะค่ะเยอะแยะเลยพี่น้องว่าเป็นหน่อยเด้อค่ะ มีต้นเดียวหรือว่าเครือเดียวเนาะพี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวจะพามาดูฝั่งทางนี้พี่น้องเขาเอิ้นภาษาไทยก็สิเอิ้นไอเสาวรสเนาะพี่น้องนี่เป็นเสาวรสพี่น้องจ้านี่งามเลยค่ะงามเลยเนาะค่ะนี่ เห็นบ่จ้าเห็นบ่จ้าให้หมากเพิ่นเนาะค่ะ ไอ้ขายพันธุ์ใหม่พี่น้องเพิ่นก็เลยให้มาเป็นต้นเสาวรสที่ยายอ่อนอันทายให้เบิ่งรอบก่อนนะพี่น้องจ้าเนาะค่ะไอ้ปลูกไว้พี่น้องปลูกไว้บางช่วงไอ้คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ ไม้เลื่อยเป็นไม้เลื่อยต้นไม้เลื้อยเนาะค่ะเลื้อยไปพี่น้อง ประสบผลสำเร็จแล้วค่ะนี่คือลูกเพิ่นนะคะลูกเสาวรสพี่น้องเพีย อ่อนต้นเอ็นเต็ด เห็นบ่จ้าเห็นบ่จ้า ตองมอง ตองมองแตงแมงอยู่พี่น้องพี่น้องเห็นบ่ค่ะ เห็นไหมคะนี่คือลูกจ้าเห็นบ่เนาะ <laughs> ยายอ่อนกระเหลี่ยมตาเนาะค่ะไอแสงแสงแดดสะท้อนมาพี่น้องจ้า เนี่ยลูกเล็กๆเต็มเลยค่ะลูกเล็กๆเต็มเลยนะ ไม้เลื้อยเนาะค่ะพี่น้องไม้เลื้อยไม้เลื้อยนี่ยายอ่อนก็เว้าผิดเว้าถูกเนาะค่ะพี่น้องจ้านี่ยายอ่อนใจเบิ่งนี่ค่ะเป็นลูกเป็นหมากเป็นผลแล้วนะคะทุกคนนี่ค่ะเห็นว่าเอิญเครือเนาะเป็นไม้เถาเนาะค่ะเป็นไม้เถาวัลย์หรือว่าเป็นไม้เลื้อยเนาะค่ะพี่น้องเป็นไม้เต็มเลยโอ้ยยายอ่อนสะอ่อนพี่น้องมึงเด้อมาหนาหักพี่น้อง ต้องมองแตงแมงปลูกประสบความสำเร็จแล้วค่ะยายอ่อนบ่เคยปลูกจ้าเทียพี่น้อง ปลูกไอ้อีหยังก็ล่ะเพิ่นไห้มาเนาะพี่น้องเนาะไปร้านขายไอ้ ไอ้พี่น้องเขาเอิ้นภาษาไทยก็สิเอิ้นไอ้เสาวรสเนาะพี่น้องนี่เป็นเสาวรสพี่น้องจ้านี่งามเลยค่ะงามเลยเนาะค่ะนี่ เห็นบ่จ้าเห็นบ่จ้าให้หมากเพิ่นเนาะค่ะ เป็นไม้ไม้เลื้อยเนาะค่ะพี่น้องเขาเอิ้นเป็นไม้เลื้อยบ้านอีสานบ้านเฮาก็สิเลยเนาะค่ะพี่น้องจ้านี่ อันนี้ที่ไม่ใช่ไม่ใช่นะคะนี่อันนี้เครือนี่ไม่ใช่นะคะเป็นเป็นไม้ เป็นพืชไม้เอียงก็เขาเอิ้น เอะค่ะนี่อีกลูกนึงพี่น้องจ้า อีกลูกนึงเนาะค่ะเยอะแยะเลยพี่น้องว่าเป็นหน่อยเด้อค่ะ มีต้นเดียวหรือว่าเครือเดียวเนาะพี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวจะพามาดูฝั่งทางนี้เต็มเลยโอ้ยยายอ่อนสะอ่อนพี่น้องมึงเด้อมาหนาหักพี่น้อง ต้องมองแตงแมง สวัสดีสวัสดีค่ะพี่น้องจ้าสวัสดีเสาร์วันเสาร์เนาะค่ะพี่น้องวันนี้วันเสาร์นะคะ เพื่อนเพื่อนจ้ามายายอ่อนสิพามาส้มสวนยายอ่อนยายอ่อน ก่อนสี่เดือนหกอยู่ดอกเนาะพี่น้องเนาะทีนี้เพิ่นก็ได้ขึ้นเครือขึ้นหยังแล้วพี่น้องเนาะค่ะเป็นไม้นะคะเป็นไม้ชนิดไอ้ไอ้ เครือบ่พี่น้องเขาค่ะนี่อีกลูกนึงพี่น้องจ้า อีกลูกนึงเนาะค่ะเยอะแยะเลยพี่น้องว่าเป็นหน่อยเด้อค่ะ มีต้นเดียวหรือว่าเครือเดียวเนาะพี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวจะพามาดูฝั่งทางนี้แต่สะอ่อนคักพี่น้อง สะอ่อนบ่จ้าสะอ่อนบ่จ้า เห็นบ่นอจ้านี่เห็นบ่เห็นลูกเพิ่นบ่พี่น้องจ้านี่มาค่ะคุณพี่ค่ะนี่อีกลูกนึงพี่น้องจ้า อีกลูกนึงนะคะเยอะแยะเลยพี่น้องว่าเป็นหน่อยเด้อค่ะ มีต้นเดียวหรือว่าเครือเดียวเนาะพี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวจะพามาดูฝั่งทางนี้ สวัสดีสวัสดีค่ะพี่น้องจ้าสวัสดีเสาร์วันเสาร์เนาะค่ะพี่น้องวันนี้วันเสาร์นะคะ เพื่อนเพื่อนจ้ามายายอ่อนสิพามาส้มสวนยายอ่อนยายอ่อน ไม้เลื้อยเนาะค่ะพี่น้องไม้เลื้อยไม้เลื้อยนี่ยายอ่อนก็เว้าผิดเว้าถูกเนาะค่ะพี่น้องจ้านี่ยายอ่อนใจเบิ้งนี่ค่ะ เป็นลูกเป็นหมากเป็นผลแล้วนะคะ ทุกคนนี่ค่ะเห็นบ่เห็นไหมจ้าเห็นไหมจ้าเพื่อนเพื่อนจ้าเนาะค่ะนี่ นะคะดูบักงามเลยพี่น้องคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ ไม้เลื่อยเป็นไม้เลื่อย ต้นไม้เลื้อยเนาะค่ะเลื้อยไปนี่พี่น้อง ประสบผลสำเร็จแล้วค่ะนี่คือลูกเพิ่นนะคะ ลูกเสาวรสพี่น้องเพีย อนต้นเอ็นเต็ดเห็นไหมจ้าเห็นไหมจ้าเพื่อนเพื่อนจ้าเนาะค่ะนี่ นะคะดูบักงามเลยพี่น้องค่ะ ดอกตุมๆยังเหลือให้เห็นพี่น้องเห็นบ่ นี่คือดอกตูมเนาะค่ะดอกตูมเพิ่น แต่ว่าลูกเล็กหลายเหลือเกินพี่น้องเนาะค่ะ ลูกเล็กๆเต็มเลย คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ